จะได้ซื้อเครื่องใหม่แล้ววะ
ระบบโซลาร์เซลล์ขนาด 6 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นของ Enert 6 กิโลวัตต์ แบตเตอรี่เป็นขนาด 258 แอมป์ 48 โวลต์นะครับ ตัวนี้เราติดตั้ง 8 แผง อยู่ที่มนต์เสน่ห์สวนดอกไม้ภูทับเบิกนะครับ ตัวนี้มี ATS ให้ แล้วก็ ติดตั้งแผง 8 แผงนะครับ เราอยู่ที่สวนดอกไม้ภูทับเบิก อันนี้ลูกค้านะครับ ลูกค้านอนรอชาร์จแบต <laughs> ว่าไงคะ ดีใจไหม ได้แบต ได้ไฟฟ้า อ๋อ ยกนิ้วให้หน่อย ยกนิ้วให้หน่อย ยกนิ้วไง อย่างนี้หรืออย่างนี้ อ๋อ ยกนิ้วให้นะครับ ลูกค้าจากภูทับเบิกนะครับ อันนี้ลูกค้าเดิมแนะนำกันมา เราอยู่ที่สวนดอกไม้นะครับ ทำเป็นที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ขึ้นมาภูทับเบิก อยู่กิโลที่ 13 นะครับ เส้นทางจากหล่มเก่าภูทับเบิกนะครับ อยู่ตำบลวังบาล อันนี้อยู่เป็นโค้งรูปตัวเอสด้านล่างนะครับ เป็นรูปตัวเอสสองวง สามวงนะครับ ข้างล่างจะเป็นทิวทัศน์ของหล่มเก่าหล่มสักนะครับ ด้านนู้นจะเป็นอ่างเก็บน้ำ พอดีมียอดไผ่บัง วันนี้เราติดตั้งไป 2 ชั่วโมงนะครับ ช่างแชร์เหมาคนเดียว ก็เรียบร้อย 100% นะครับ ช่างแชร์เหมาติดตั้ง 8 แผงเลย สำเร็จไปอีกหนึ่งงานนะครับ จากฉลวยวงโซลาร์เซลล์